โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งครึ่งฟุตบอลเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นของลีกเยอรมันนัดแรกนะครับเล่นเย่าเยือนนะครับโบคุมอันดับสิบหกจากบุนเดสลีกาจะเปิดบ้านเจอกับดุสเซลดอร์ฟอันดับสามจากลีกาสองครับโบคุมเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้เบรเมนในลีกมาหนึ่งต่อสี่นะครับไฮเกอร์บูชเชอร์ยังมีให้แก้ตัวนะครับเกือบจะตกชั้นเหมือนกันนะครับเกมรับเป็นเควินชลอตเตอร์เบกตรงกลางเนี่ยเควินสต็อกเกอร์มีบริตบอนซินสกี้นะครับแนวรุกทาคุมิอาซาโนะตัวทีมชาติญี่ปุ่นฟิลิปฮอปมันไหนจะมีกอนซาโลปาเซนเซียอีกนะครับในขณะที่ดุสเซลดอร์ฟเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะมักเดบวกมา สามสอง นะครับนาเดียกิอัวก็มีผู้เล่นญี่ปุ่นอย่างโอโกะทานากะนะครับมีคริสตอฟทีโซลิสอีซักโยฮันเนสันกองหน้าเป็นคริสตอฟดาเฟอร์เนอร์นะครับเจอหนล่าสุดต้องย้อนไปสามฤดูกาลก่อนในลีกาสองครับปรากฏว่าโบคุมถล่มสองเกมนะครับในบ้าน ห้าศูนย์ เกมเยือน สามศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมโบคุมเป็นต่อแน่นะครับมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับโบคุมเนี่ยแม่แน่นอนดีกรีทีมจากบุนเดสลีกานะครับเกมนี้วัดใจโบคุมดีกว่าครับยังไงมีโอกาสสูงมากจะเก็บชัยก่อนนะครับเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูให้เชียร์โบคุมเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย